ครับผมสวัสดีครับผมเฮงอัศริศพินิจการจนาพันธ์นะครับผม
ครับสวัสดีนะครับผมเซอร์ไพรส์พิธีกรนะครับ
อ่ะพี่แบบมุมมุมมองของความรักนิดนึงของเราสอง
โอเคได้เลยคุณพี่ใส่ได้เลยใช่ไหมฮะโอเค ก็มุมมองความรักของผมผมคิดว่ามุมมองความรักของผมเนี่ยคือการที่เราเห็นคนที่เรารักเนี่ยเขามีความสุขในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นเราพร้อมจะเป็นกำลังใจให้เขา ถึงจุดจุดหนึ่งที่เราอาจจะไปต่อด้วยกันไม่ได้หรือว่าอะไรก็ตามสำหรับการเป็นคู่แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดความรักมันยิ่งกว่านั้นนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้ยืนมองเขามีความสุขหรือประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นคือนั่นคือความรักที่ที่ผมนิยามเอาไว้ครับ
ใช่อ่าส่วนตัวเรื่องความรักของผมนะครับผมรู้สึกว่าความรักมันไม่น่าจะเกี่ยวกับเพศหรืออะไรเป็น
อืม
ความที่เราชอบ
มันคือความรู้สึกนะอืม
ใช่ความรู้สึกที่เราแบบชอบคนคนหนึ่งมากๆแล้วเราสามารถแบบ
ใช่
อยากทำทุกอย่างให้เขามีความสุขแล้วก็เห็นเขามีความสุข
อืม
แค่นี้ก็พอใจละ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะถ้าให้ บอกรักที่ไม่มีคำว่ารักเราอยากบอก บอกกันและกันก็ได้
บอกรักที่ไม่มีคำว่ารักเหรอ เก่งอยู่แล้ว
บอกไม่ได้ให้บอก
รู้ไหม
ไม่ได้มีคำว่ารัก
เก่งอยู่แล้วครับของผมใช่
อ่ะเซอร์ไพรส์ล่ะ
ของผมเหรอ ผมคงจะบอกผ่านความคิดถึงแหละ
อะไรนะ
ความคิดถึง
ไม่ได้เจอกันนานเหรอ
เพิ่งเพิ่งกลับมาเจอคือว่าเราเราคือไพก็ติดเรียนผมก็ติดงานอีกกองหนึ่งครับคือเราสองคนเพิ่งจะมาได้ได้มีเวลาว่างตรงกันเนี่ยมามาช่วงหลังๆช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองถ้าแบบช่วงเดือนก่อนหน้าหรืออะไรก็คือจะไม่ค่อยได้เจอกันตลอดใช่ครับ
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วถ้าให้ create ของขวัญหนึ่งชิ้นให้ให้กันและกันก็ได้แบบมีชิ้นเดียวในโลกเลยนะเอออยากให้อะไร
ชิ้นเดียวในโลก
ชิ้นเดียวในโลกเลยแบบที่เราตั้งใจจะให้เขา
ที่เราตั้งใจจะให้เขาเหรอครับ มันอาจจะเป็นมันอาจจะไม่ใช่รูปธรรมมันอาจจะเป็นนามธรรมแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้ ให้เขาคือผมผมอยากให้เขามีความสุขในทุกๆวันครับแค่นั้นเลยครับ
อืม ส่วนของผมผมอยากให้เป็นเค้กที่ผมทำเองมากกว่า
ชอบทำขนมเขาชอบทำขนม
ใช่
แล้วเขาชอบทานเหรอคะ
ใช่
ชอบ
ใช่
ขอทุกวันเลยเวลาเจออ่ะ
ใช่ผมชอบกินขนมเขา
เมื่อไหร่ใช่
แล้วเราเคยทำให้เขาไหมหมายถึง
เคยเคย
ตลอด ตลอดครับ
ใช่
อ่ะอวยอวยพรวาเลนไทน์ให้ให้ใครก่อน
อ่าก็วันแห่งความรักนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยเจอความรักที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับ Happy Valentine's Day ครับ
Happy Valentine Day ครับ
ครับ
ก็คือปิดจบเลยเซอร์ไพรส์ก็คือไม่พูด
<laughs>
ได้ได้